สวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่อง Popklin นะคะ เราจะมาดูแสงแรกของวันกันนะคะ เราขับรถมาแต่เช้าเลยนะคะ นี่แสงแรกของวันกำลังจะขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเอ่อเห็นไหมท้องฟ้าแดงๆแล้วนะคะเราจะมาดูแสงแรกของวันกัน สวยนะคะ อ่าอยู่ในรถนะคะเราอยู่ในรถนะคะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ อ๋ออยากออกอยากออกไปข้างนอกอยู่ข้างนอกสวยสวยดูนะคะเนี่ย อันนี้เราอยู่ในรถก่อนนะคะอ๋อจะมาดูแสงแรกของวันนะคะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาเลยนะคะวันนี้มาแบบว่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะเพราะว่าอ๋อ
อ่างเมืองพระนะคะ
อ๋อ
วิวสวยมาก
เดี๋ยวไม่ทันนะคะแสงแรกของวันปีใหม่นะคะอ่า
สไตล์สไตล์ สไตล์
Happy New Year
ป๊อปคิน ป๊ อปคิน
Happy New Year ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์
ป๊อปคิน
โอ้แสงแรกของวันนะคะยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
ป๊อปคิน
นี่ Happy New Year นะคะนี่ให้รู้ว่า Happy New Year นะคะใส่ของมาด้วย
ป๊อปคิน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตอนไหนคะขณะนี้เป็นเวลาหกโมงสามสิบแปดแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
ขึ้นตอนไหนอ่ะ นี่ขนาดพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะยังสว่างแล้วเลยอ่ะ
มันก็ไม่เกี่ยว กับใครไหม
เนี่ยบรรยากาศ สวยเลยอ่ะแสงแรกของวัน
อย่ามาแส
โอ้บนฟ้ายังหน่อยพระอาทิตย์อ่ะ
แส
เมื่อกี้มีนกด้วย
เผือก
ฟ้าสวยมาก ขณะนี้เป็นเวลา
เผือกนะเฮ้ยอ้ามันเผือกนะเฮ้ย
หกนาฬิกาสี่สิบนาทีพระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นนะคะพระอาทิตย์เมาค้างค่ะ
เผือกนะเฮ้ยอ้ามันเผือกนะเฮ้ย
พระอาทิตย์จะเมาค้างนะคะแต่บรรยากาศสวยงามมากเมื่อกี้มีนกบินไปหนึ่งตัวนะจ๊ะ
เผือกนะเฮ้ยอ้ามันเผือกนะเฮ้ย
นี่แสงแรกของวันนะคะ
เพิ่งรู้
โอ้ให้ดูท้องฟ้านะคะสวยงามมากเลย
เพิ่งรู้
ไหนอะคะไหนอะคะ ไหนอะ
ว่าความอ้วน
แสงแรกของวัน
อวบ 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 ของเรา มันหนัก หัวเธอ วาสับ แบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งเอาไว้นะเว้ย
ว้าวนกบินเป็นฝูงเลยนี่ค่ะพระอาจารย์ยังขึ้นอยู่เลยนะคะพระอาทิตย์ก็
แบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งเอาไว้นะเว้ย
ยังไม่ยอมขึ้นนะคะ
แบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งเอาไว้นะเว้ย
เนี่ยนกเป็นฝูงเลย ปิดไม่ได้หรือยัง
แบ่งเอาไว้นะเว้ยก็แบ่งเอาไว้นะเว้ย
พระอาทิตย์ยังไม่ยอมขึ้นเลยนะคะไม่เห็นเลย นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะคะ
จะไปยืนเตี้ยบนหัวมึงป่ะอ่ะอ่ะ ใครไม่รักเราเราก็อย่าไปรักมัน
พัดไปที่พัดไปค่ะพัดไป
ใครไม่แคร์เราเราก็อย่าไปแคร์มันไม่เห็นต้องสนใจ
พัดมานะคะนี่นี่จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
ไม่เห็นต้องใส่ใจ ใครไม่รักเราเราก็อย่าไปรัก
ขึ้นยัง พัดไป หนาวอ่ะหนาวมากเลย ยังไม่เห็นว่าที่เป็นดวงเลยเห็นแต่แสง
ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมันเจ เด
ตรงนี้
เด
ตรงนี้ค่ะ
เด
ยังไม่ขึ้น
เด เกิดมาก็มาตัวคนเดียว พอจะเป็นจะตายแค่แค่คนคนเดียว ว่าหรือเปล่าวะ วะ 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 รับหลังมันเอาเรื่องของมึงไปนั่งหัวเราะ
หมดแล้วมั้ง การเต็มก่อนแล้ว
ที่มันพร่ำพรรณนาว่ารักมันมากมาย
ไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดาวเอ อยากไปดูดาวเออเราจะไปกางเต็นท์เฮ้ยอยากไปดูทะเลหมอกเฮ้ยอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออกไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าแล้วเราจะไปทะเลยังไงล่ะหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา
ความรักของมึงเนี่ยมันไม่มีค่ากับมันหรอก มันเห็นมึงเป็นควายแล้วมันหลอกใช้มึงทุกวัน ควาย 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 แง่ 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 โง่เง่าสิ้นดีเอาใจมันคืนมาให้หมดเอาไว้ เก็บใจของมึงแล้วรักตัวเองให้มันมากที่สุด เออ เออ กูบอกให้มึงนั้นเลิกเป็นควาย รักครั้งเดียวนะมันน้ำเน่าที่สุดเลย ชีวิตจริงนะเว้ยแม่งไม่ใช่นิยาย ควรพอ พอ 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 มึงคิดว่าตัวมึงเป็นอะไร ตัวมึงแม่งไม่ใช่นางเอกและแม่งก็ไม่มีหรอกเทวดาเทพบุตร ก็แค่นิยายที่เอาไว้หลอกเด็ก ความรักที่หลอกเอามึงไว้ใช้เป็นควาย มึงยังจะโง่อีกเหรอ แง่ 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 มึงเป็นคนมึงต้องกินข้าวแดก ไอ้ห่าแม่งสึกอยากแดกหญ้า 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 หญ้าขน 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 สัตว์หน้าขนและแม่งเป็นคนหน้าหมา ต้องโชคที่โชคชะตาพากูมาพบมึงแส กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้ไม่เจอ อะไร กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้ไม่เจอ อะไร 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 ตัวเฮีย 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 โอ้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 แม่เจ้า ใครไม่รักเรา
ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมัน
ถูกต้อง
ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน
ที่สุด
ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ไม่เห็นต้องใส่ใจ
What's up ชักกระตุก มึงเป็นคนมึงต้องกินข้าวแดกไอ้ห่าแม่งเสือกอยากแดกหญ้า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  หญ้าขนหญ้าขนหญ้าขน สัตว์หน้าขนและแม่เป็นคนหน้าหมา แต่โชคที่โชคชะตาพากูมาพบมึงแสบ กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้ไม่เจอ อะไร กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้ไม่เจอ อะไร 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 ตัวเฮีย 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 โอ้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 แม่เจ้า ใครไม่รักเรา
ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมัน
ถูกต้อง
ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน
ที่สุด
ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ขอให้โชคดีปีใหม่ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทั้งสองคน
ค่ะ สาธุ
จับแล้วกัน
เอาเอาใหม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่แหละเอาสามจบแค่นี้แค่นี้
ของใคร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาสามต้นอ่ะหนูพูดสามครั้ง
ไอ้ไอ้กระถางนี้ของลูกโต สามนะโมสามจบที่พูดอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสัมพุทธัสสะ
ไหนได้เปิดให้ฟังเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเออ
เปิดไว้ก่อนเปิดไว้
ให้น้องเกดก่อนนะคะ Happy New Year นะคะ ตังอยู่ไหนอะตังหลบกันน่ะ Happy New Year กำลังติดเชื้อโรคนะคะ ล้างมือด้วยนะคะ จับตังแล้วนะคะ
เฮ้ยเห็นไหมเราไม่เลยหาที่ใส่เลย
ดูจะเบิกตังค์ได้ไหมเนี่ย
กินก็ได้กันนะ
ไม่พอเบิกตังค์ได้ไหมเนี่ย Happy New Year แค่นี้ก่อนนะคะ
ได้ได้ไปเปิดสิ ขอบคุณค่ะลูกขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ย
เจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะ
สาธุค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนนะ ร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้แข็งแรงสุขภาพดีๆแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวย อะไรอีกวะ <laughs> ร่ำรวยแล้วแหละแม่ก็บอกขอให้มันเจริญเจริญร่ำรวยนะขอให้พ่อเจริญเจริญร่ำรวย
สาธ
ไอ้ข้าเราจะเอาบ้างแต่ไม่ได้อวยพรไปเลยว่าลืม
ุ เอ้ยโอ้พอนะคะ